สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้าง วันนี้นะคะ แม่หญิงนะคะมี
นั่งรอแล้วจ้า
โอ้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 จ้าโอ้นอนนอนลงนะบอโอ้จ้านอนลงนอนลงอ่ะวันนี้นะนอนลงนอนลงนอนลง
น่ารักน่ารักน้องน่ารัก ไม่ตกใจทำไมอ่ะ
นอนลงวันนี้นะคะ แม่หญิงนะคะ เดี๋ยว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 มาทางนี้ทางนี้โอ้จ๋าจ๋าอะไรเนาะโอ้ยอ่ะไม่ต้องให้พูดกันเลยเนาะวันนี้นะคะ วันนี้แม่หญิงมีข้าวโพดนะคะหวานหวานฉ่ำๆหนึ่งตะกร้ามาให้กับน้องเมตตานะคะ รับรองถูกใจน้องเมตตาแน่นอนนะคะพี่ๆเดี๋ยวนี้นะนางน่ารักมากๆเลยนะคะ ใช่ไหมรักแม่ไหมคะโอรักค่ะข้าวโพดนะคะ sweet corn นะคะ โอ้อ่ะอ่ะเปลี่ยนท่าให้ด้วยนะคะรู้งานรู้งาน เอออร่อยค่ะทุกคน ฟินฟินเนาะโอ้จ้ะ หนูชอบไหมคะ น้องเมตตาชอบมากๆนะคะข้าวโพดจ้าข้าวโพดจ้า ข้าวโพดให้น้องเมตตานะคะหนึ่งตะกร้านะคะฉ่ำๆไปเลยนะคะ ทุกคน ฟินๆเลยเนาะโอ้ยน่ารักจังเลย โอ้ มีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่ได้มาป้อนอาหารน้องเมตตามหาเฮงนะคะ และหญิงก็เชื่อว่าทุกคนนะคะ ที่ได้เห็นคลิปแม่หญิงกับน้องเมตตานะคะ ก็คงจะถูกใจและก็ชอบเช่นเดียวกัน ก็อาจจะหวาดเสียวไปพร้อม ๆ กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน ดูดำอะไรเนี่ยทำไมขาดำเนี่ย ฮะจ๋านอนลงลูกนอนลงอะไรนอนลงนะเออเก่งมากค่ะ โอ้ยทำไมดำขนาดนี้ลูกนั่งยังไงเนี่ย ไปนั่งก่อน
ไม่นั่งด้วย
เออจ้า
เขาคันนะ
อร่อยอร่อยเลยค่ะข้าวโพดกับแม่หญิงแล้วก็น้องเมตตานะคะ ทุกคนดูแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ทุกคนใช่ไหมคะ ใช่จ้า โอ้ยชอบเนาะ น้องเมตตาบอกแม่หญิงว่าชอบมากๆเลยนะคะโอ้ยอร่อยใช่ไหมลูก อ๋ออืม ชื่นใจชื่นใจ อ้าวก่อนอ้าวก่อนลูกอ้าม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  โอ้โหเสียงดังชื่นใจ อืมอร่อยเขาเลยนะคะ ทุกคนเห็นน้องเมตตากินอย่างมี คือน้ำลายก่อนแป๊บ เห็นน้องเมตตานะคะ กินอย่างมีความสุขแบบนี้นะคะ แม่หญิงก็มีความสุขไปด้วยกันเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนก็คงจะดีใจด้วยนะคะ แล้วก็น้องเมตตาคือไม่ละสายตาไปไหนเลยนะคะ จ้องข้าวโพดอย่างเดียวเลยค่ะ ใช่ไหมคะ โอ้เอาไปเลยค่ะลูกโอ้ไปเลยจ้า ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด เกลือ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 อ่ะ จ้าอ่ะทีนี้หมดละลูกได้ โอ้จ้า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  ทำไมดำขนาดนี้คะ ตอนนี้นะคะ น้องเมตตานะคะ กินไปหมดหนึ่งตะกร้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปป้อนพี่มหาเฮงกันต่อเลยแล้วกันนะคะ